ทีนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะอาจารย์คะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือเรื่องของ AR นะคะ Augmented Reality นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราอาจจะเบรกเรื่องของการบรรยายไว้นิดนึงนะคะจะขอข้ามไปสู่การทดลองใช้อุปกรณ์นะ Augmented นะคะ นะเดี๋ยวขอเชิญชวนคุณครูนะคะได้ลองใช้นะคะตัวของ AR เนาะที่รู้จักนะคะ ก็อะไรก็ได้นะคะ มีตัวโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน AR ที่ใช้อยู่มีไหมคะพิมพ์เข้ามาได้นะคะในช่องแชทนะคะ ว่าคุณครูใช้อะไรอยู่นะคะ Quiver นะคะคุณครู ล่าสุด Quiver นี่เหมือนจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะ <laughs> เหมือนจะให้สมัครนะคะเมื่อวานนี้เพิ่งเห็นนะไม่แน่ใจว่า อาจารย์สุทธิวรรณยังใช้ได้อยู่ไหมคะ Quiver ค่ะ เหมือนจะต้องให้อะไรนะ Subscribe นะคะ จ่ายเงินนั่นเอง เดี๋ยวขอนะคุณท่านนะคะได้ลองใช้นะคะนะตัวไหนก็ได้ค่ะในนี้หรือตัวอื่นก็ได้เนาะนะคะได้ลองใช้แอปพลิเคชันนะคะ นะตัวของ Quiver หรือ JigSpace นะคะนะ WWF River นะคะ ได้ทดลองใช้นะแล้วก็ลองแคปหน้าจอนะคะเข้ามานะส่งในนะคะ กิจกรรมเกือบท้ายสุดแล้วนะคะเป็น นะทดลองนะใช้ AR นะคะ ทดลองนะใช้นะคะ AR ตรงนี้นะคะ ลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะลองขยับเคลื่อนไหวร่างกายกันสักเล็กน้อยนะคะในการที่จะต้องไปใช้ AR นะในการ วางบนพื้นนะคะต่างๆเนาะเพราะว่า AR บางตัวเนี่ย จะต้องใช้พื้นที่เรียบนะคะแล้วถึงจะวางวัสดุอุปกรณ์นะหรือภาพนะตัวของ Augment เนี่ยเข้าไปได้นะคะเดี๋ยวลองใช้นะคะที่แนะนำนะคะเป็น WWF Free River นะคะลองโหลดดูนะคะ WWF Free River นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้คิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะทดลองนะอยู่นะคะ เดี๋ยวให้เวลาอีกสัก 5 นาทีนะนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้ลองใช้นะคะ กันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ ในงานวิจัยของฉุยนะคะ อ่านว่าฉุยหรือเปล่าไม่รู้นะ ปี 2021 นะคะ ได้ทำการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์อภิมานเนาะเป็น systematic review นะคะ ว่าในการเรียนการสอนนะคะ ในงานครั้งเนี้ยนะคะเขาใช้อะไรมากที่สุดนะ ปรากฏว่าในงานหลาย ๆ งานเนี่ยนะมากกว่าครึ่งนะ 56%นะใช้เรื่องของ AR VR นะคะ แล้วก็ Mixed Reality นะคะ โดยเฉพาะพวก Metaverse อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ก็น่าจะเป็นสื่อนะหนึ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะทีนี้เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้นะคะสักเล็กน้อยนะ จริง ๆ อันนี้อยู่ในวิดีโอนะคะ ก็นะอาจารย์สามารถใช้ศัพท์นะคะ ถ้าเป็น augment เนาะ augmented reality เนี่ยนะใช้คำว่าความเป็นจริงเสริมนะคะนะตอนนี้นะคะ หลายคนว่าอาจารย์โบทำไมไม่เอา Metaverse ลงเลยนะ จะบอกว่า Metaverse เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ใช่ไหมคะกำลังอยู่ในช่วงแรก ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราทำนะเนื้อหาคอนเทนต์น่ะนะทำเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังปรับนะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นยังไม่ทำนะเอาไว้ในภายในอนาคตนะแล้วก็รอให้เทคโนโลยีมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แต่ในส่วนของ AR หรือ Augmented Reality เนี่ยค่อนข้างจะเซ็ตตัวละนะค่อนข้างที่จะใช้อย่างแพร่หลายนะคะนั้นไม่ใช่นวัตกรรมแล้วน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้นะคะ ซึ่งคุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะใช้อยู่นะคะในครั้งแรกสุดเนี่ยนะคะก็มาจากนะคะเรื่องของการนำเสนอนะในงานวิจัยนะคะของบริษัท Boeing นั่นเองนะคะตั้งแต่ปี 1992 แล้วนะคะ ก็ถ้าใครทำเรื่องนี้นะอยากทำวิจัยเรื่องนี้ หรือว่ากำลังจะทบทวนวรรณกรรมหรืออะไรเนี่ยก็สามารถใช้งานนี้นะคะไปอ้างอิงได้ว่าเริ่มใช้ในการทำงานนะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะคะยานเครื่องบินนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการแพร่หลายนะแล้วมีความพยายามในการใช้หลายอย่างนะคะ MR VR นะคะจนถึงปัจจุบันก็คืออย่างที่บอกนะเป็นเรื่องของ Metaverse นะคะคือการอวตารร่างเข้าไปในโลกเสมือนนะคะทีนี้เดี๋ยวจะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟังนะอาจารย์โบไปลองใช้พวกกล้อง VR แล้วนะคะ ก็ 15 นาทีนะคะเวียนหัวไป 3 วันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถจะแก้pain point ตรงนี้ได้นะ จะดีมากนะคะ ตอนนี้คือรู้สึกว่ายังคือมันเวียนหัวจริงๆนะอาจารย์มันต้องดมยาหมองเลยนะคะ ก็ตอนนั้นไปลองของนะที่Associate นะคะ เป็นอีก webinar ที่เคยทำนะ ก็ยังถือว่าใช้ได้แต่มาทดแทนได้สั้นๆนะคะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ใช้ นะ Google Cardboard นะคะในการส่อง 360 ด้วยนะหรือจะใช้ VR เต็มรูป Oculus เลยก็ได้นะคะทีนี้อันนี้เป็นนะคะ ต้นฉบับเนาะนะในเกมที่ฮิตมากก็คือโปเกมอนนะคะอันนี้ก็อาจารย์โวเองนะหลังจากที่ ทำกิจกรรมในช่วงบ่าย บ่ายอ่อนๆนะคะว่าจะไปวิ่ง ไม่สำเร็จนะคะก็ อวตารร่างไปเล่นโปเกมอนแทนละกันนะวิ่งไม่สำเร็จนะต้องลดน้ำหนักเป็นปีเลยนะ อันนี้ก็นะคะมีอยู่ในทั่วๆไปนะแต่ ขำมากนะประเทศไทยเนี่ยนะถ้าเป็นโปเกมอนประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศาลพระภูมินะคะกับรูปปั้นตามวัดต่างๆนะที่จะเป็นจุดนะเป็นป้อมของมันนะคะนะนี่ก็มีอยู่ทั่วไปนี่หน้าห้องทำงานนะก็จะมีตัวโปเกมอนนะคะแล้วก็เราก็ไปเก็บอันนี้ต้องระวังนะอยู่บันไดนะมีกระทั่งบันไดนี้อันนี้ต้องมีสตินิดนึงนะคะ ตกบันไดได้นะคะ มาแล้วอีเกียนะคะสาวกอีเกียอันดับหนึ่งนะคะก็จะต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาวางนะก่อนจะซื้อก็แบบนิดนึงอ่ะสองอันนี้ประมาณ 9,000 นะคะสองอัน 9,000 ก็แพงอยู่นะดังนั้นไม่ต้องซื้อนะคะเอาทิปส์นะก็ใส่เข้าไปเป็น augment นะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะนาฬิกาแพงนะ Rolex นะคะ ก็ไปพิมพ์ค่ะเข้าไปในแอปพลิเคชันเนาะ AR Watch อันนี้ไม่มีอะไรนะยังไม่ได้เข้าสู่การเรียนการสอนนะเป็นแค่ introduction นะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมัดมือเนาะ ทำพิธีบายศรีมัดมือก็เอาอันเนี้ยพิมพ์เข้าไปแล้วก็ ส่องแล้วกลายเป็นสายสิญจน์นะคะพันนะเป็น AR นะกำลังคิดอยู่นะอยากทำอยู่นะทุกคนนะเป็นแบบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เลยนะรับน้องนะสู่ขวัญอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะพอไหวไหมคะครูคอมคะนะถ้าจะให้ทำเป็น AR แล้วก็มัดมือนะส่งไอตัว marker เนี่ยไปให้นักเรียนนักศึกษานะมัดมือออนไลน์นะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะอันนี้แว่นนะคะนะ ก็ลองดูนะว่าจะเปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะก็ส่องไปนะไม่น่าจะ work นะอันนี้เหมือนเป็นประธานแชร์นะไปเก็บแชร์นะคะ <laughs> หัวเริ่มเหม็น ไปอย่างรวดเร็วนะประโยชน์ของ AR ค่ะนะคะสร้างประสบการณ์ใหม่เนาะนะคะ หลายๆเอ๊ะมันทำไมกลับนะหลายๆคนอาจจะนะ อยากให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นถึงประสบการณ์นะคะนะเรื่องของ experience เนาะนะอย่างที่บอกว่า MRVR อะไรเงี้ยก็เน้นเรื่อง experience หรือประสบการณ์นะความต่อเนื่องของแนวคิดนะประสบเรื่องของการแสดง scenario ของระบบนะคะแล้วก็ลำดับหรือความซับซ้อนของโมเดลนะสร้างประสบการณ์หรืออารมณ์ร่วมนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะอันนี้ก็ ในหายไปเลยนะ <laughs> ทุกคนคะ PowerPoint หายไปแล้วนะคะต้องขออภัยนะคะบอกแล้วว่าตอนเย็นๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาปิดบาง นะ ปิดบางอันก่อนนะคะ ไฟล์นี้มีวิดีโอนะอาจจะเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างมีปัญหานะโอเค มาแล้ว นะคะก็อันนี้เป็นนะคะประโยชน์เนาะของการใช้ AR นะคะหลายอย่างนะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของความนะความเป็นจริงเสริมนะสิ่งประสบการณ์เสริมนะหรืออะไรต่างๆที่เป็น นะ virtual นะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ จะไหวไหมคะเนี่ยดูทรงละ น่าจะ ไฟน่าจะมีปัญหานะคะ โอเคค่ะอาจารย์เห็นภาพใช่ไหมคะเป็น AR เนาะนะคะในเชิงของโครงสร้างนะคะในเชิงของการใช้งานนะคะ นะอันนี้รู้สึกว่าไปเองนะ <laughs> โดยไม่ได้กดนะคะ ใครสอนเคมีนะคะต้องเข้าแล้วนะคะวัดมุมนะคะ AR วัดมุมนะคะนำลูกโป่งนะคะมาต่อกันแล้วก็ดูการจัดเรียงนะโครงสร้างนะของโมเลกุลตามทฤษฎีนะคะ VSEPR เนาะนะคะอันนี้อีกอันนึงนะอยากจะให้ลองใช้ดูนะเทอมหน้าต้องจัดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยมเนี่ยนะคะก็อันนี้สอนเรื่องอะไรเอ่ยสอนเรื่องเกี่ยวกับนะวัสดุนะคะการนำไฟฟ้านะคะโดยการต่อวงจรแล้วก็ต่อไฟนะคะให้แสงเปล่งออกมาแล้วใช้โทรศัพท์นี่แหละนะคะในการวัด นะแสงนะคะแล้วให้เขาแสดงออกมาเป็นลักซ์นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้ตัวกลางที่ต่างกันเนี่ยนะค่าการวัดแสงก็แตกต่างกันนะคะ ตัวนำไฟฟ้าที่นำได้ดีก็ทำให้แสงสว่างมากนะตัวนำที่ไม่ดีเช่นไส้ดินสอกดนะคะก็77ลักซ์นะคะถือว่าแสงก็เปล่งได้น้อยมากนะคะอันนี้ใช้ของจริงผสมกับ Augment นะคะแล้วก็มี Data ด้วยให้เด็กเก็บข้อมูลนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Plant Snap นะคะเหมือนออกข้อสอบเนาะ นะ Plant Snap นะมีข้อสอบหนึ่งข้อนะคะถามว่าถ้าเจอต้นดอกไม้ต้นไม้เนี่ยนะกลางทางไม่รู้จักทำยังไงนะก็คือใช้ Plant Snap นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยว นะ ก็ ส่วนนะคะที่ใช้มากที่สุดนะแล้วก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของนะการใช้ในเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะคะส่องดวงดาวนะจะกลางวันกลางคืนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้ Augment พวกนี้ได้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ดีมากแล้วถ้าไปดูใน Top Download นะคะจะพบว่าแอปพลิเคชันในเชิงของดาราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็น Top Download นะคะติด1ใน 10 ของแอปพลิเคชันที่มีการโหลดมากที่สุดในด้าน Education นะคะแสดงว่าทั่วโลกนี้ก็ค่อนข้างฮิตนะคะในการใช้นะตำแหน่งเพราะว่ามันสามารถระบุตำแหน่งได้จริงๆนะคะ และสามารถจะพิจิตได้ว่าประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ย นะ มันอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ บางคนเนี่ยสั่งการบ้านเด็กเนาะบอกว่าให้ไปดูดวงจันทร์นะคะสัก2 ทุ่มนะแต่วันนั้นอ่ะดวงจันทร์ขึ้นตอนตี 4นะคะเด็กก็บันทึกมาให้เรียบร้อยเลยนะซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าดวงจันทร์ก็อาจจะขึ้นและตกนะเคลื่อนไปในแต่ละวันนะคะทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่พูดไปแล้วนะคะอาจารย์เดี๋ยวเรามาดูนะคะนี่คือสาเหตุที่ทำให้PowerPoint นี้นะคะ โหลดนะคะก็คือมีเอฟเฟกต์นั่นเอง โอเคไว้ทำอะไรนะคะในวิดีโออาจจะไม่ได้บอกไว้นะวิดีโอที่อยู่ในไลฟ์ลองเนี่ยเอาไว้ทำนะสถานการณ์จำลองค่ะอาจารย์คะ simulation ต่างๆนะคะซึ่ง อย่างสมมุติว่าในเคมีเนาะมันจะมีเรื่องของความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการหรือว่าการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะให้เด็กนะคะแสดงภาพยนตร์ไปเลยค่ะนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไฟลุกในห้องแลบเนี่ยเขาจะทำอะไรก่อน1 2 3 4นะคะก็ถ่ายทำเป็นโปรเจกต์วิดีโอสั้นๆนะคะที่ apply เนาะก็คืออย่างนี้ค่ะเรามีแอปพลิเคชันแต่สิ่งที่จะทำให้เราสอนได้ดีอ่ะก็คือรูปแบบในการที่จะเอาไปบูรณาการแล้วก็ดีไซน์มันออกมานะคะการคิดนั่นเองนะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า AR เนี่ยตอนนี้เหมือนเข้าถึงทุกคนละนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของ WWF River นะคะที่ใจจริงเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ได้ทดลองใช้ตัวนี้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้เลยนะคะเพราะว่าสนุกมากนะคะแล้วก็เอาไปใช้จริงใน ความต่อเนื่องเนาะนะวัฏจักรของน้ำค่ะสอนในหัวข้อวัฏจักรของน้ำนะมาจากไหนแล้วหลังจากนั้นไปไหนต่อแล้วก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรนะแล้วทีนี้การที่เราไปจัดกระทำนะเช่นเปลี่ยนแปลงหน้าดินหรือว่าการทำนะคะเกมแข่งเรือนะคะแล้วก็แวะดูสิงสาราสัตว์นะก็จะมีอะไรที่เป็นกิมมิคซ่อนอยู่ในตัวของ WWF Free River นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเนี่ยสอนเรื่องน้ำนะคะ แอปนี้ไม่พลาดนะคะต้องมานะนั่นเราไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กทำนะเอาของครูนี่แหละให้เด็กดูนะหมายความว่าหลายคนบอกน้องๆไม่มีแอปไม่มีมือถือหรือไม่มีนะคะตัวของแท็บเล็ตหรือ iPad นะก็ไม่จำเป็นนะของครูนี่แหละนะคะแต่ว่าเพียงแต่ดีไซน์ว่าจะให้เขาเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงนะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะต่อไปค่ะ นะคะนี้เป็นผ่ากบเนาะนะคะ แอปนี้อาจจะต้องเสียเงินซื้อนิดนึงนะคะแต่ว่าเราสามารถโหลดฟรีได้ในวันที่เขาปล่อยให้โหลดฟรีเพราะตัวเองเนี่ยก็โหลดมาในวันที่เขาปล่อยให้โหลดฟรีนะคะ เป็นแอปผ่ากบที่ชัดมากนะคะชัดมากๆเลยนะคะ นะเห็นแบบ ถือว่านะคะดีทีเดียวนะเป็น สามารถผ่าได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูโครงสร้าง anatomy ดูระบบต่างๆนะคะได้หลายระบบนะคะส่วนแอปนี้นะคะเป็นแอปนะคะแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ นะ JigSpace นะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะเขาจะอธิบายสิ่งประดิษฐ์หรือสิ่งของต่างๆนะผ่าน concept แล้วก็เราสามารถที่จะ เอามาถ่ายทำหรือ cap รูปนะเพื่อที่จะดีไซน์เป็นเรื่องราวนะคะให้เด็กเนี่ยได้ลองนำเสนอนะคะก็มีหลายอันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองดูนะคะ ตระกูล AR นะคะ มันก็จะเล่าเรื่องต่างๆ ก็หาพื้นก่อนนะคะหาพื้นนะแล้วก็ นะมันก็จะส่องมามันค่อนข้างสมจริงค่ะ มีโลกใต้ทะเลด้วยนะคะ คือมีเยอะนะคะ ในส่วนค่อนข้างจะเยอะนะ แต่การนำไปใช้ก็คือต้องดีไซน์ต้องออกแบบนะคะ นี่ก็เล่าเรื่องนะว่ามันแพร่กระจายกันได้ยังไงนะ เป็นโควิดเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะ ในการใช้แก้ misconcept ที่คุณครูสุธิวันบอกว่า ได้ใช้สอน Quiver เนาะ แต่ตอนนี้ Quiver เปลี่ยนแปลงวิธีการใช้งานนะคะ ใช้เป็นลักษณะของ Subscribe นะคะ ก็อาจจะต้องไปหาวิธีนะที่เราจะ create ห้องแล้วก็เอาโค้ดให้เด็กนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีประโยชน์อยู่มากนะคะ กิจกรรมนี้เป็นการแฮกนะคะอาจารย์นะ น่าจะคุ้นๆอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นนะแผนที่นะคะที่ทาง Quiver เนี่ยทำมาแล้วเราก็ไปส่องดูลูกโลกเฉยๆเลย ดูลูกโลกดูทวีปนะ แต่ทีนี้คำถามก็คือนะคะ ถ้าเราเอามา แฮกหรือมาปรับเปลี่ยนจุดประสงค์มาแล้วก็ ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะทำได้อย่างไรนะดูนะคะอาจารย์ ใครที่สอนม.2 เรื่องพายุอยู่ม.2 เนาะนะคะใช่ไหมคะช่วยพยักหน้าให้หน่อยนะคะม.2 เรื่องพายุนะคะ การจำแนกพายุเนี่ยแบ่งเป็น 3 แบบเนาะแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 นะคะเป็นเฮอริเคนนะคะเป็นไซโคลนแล้วก็เป็นไต้ฝุ่นนะแบ่งตาม ตำแหน่งหรือจุดของการเกิดในแผนที่นะคะ ทีนี้นิยามของมันเนี่ยค่อนข้างจะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าอันที่หนึ่งนะมหาสมุทรนะคะแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติก อันนี้ก็คือบริเวณที่เกิดของ tropical storm หรือพายุหมุนเขตร้อนนะที่เป็นกลุ่มเฮอริเคนนะคะทีนี้แบบที่ 2 ก็คือนะคะมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกฝั่งตะวันตก อาจารย์ดูดีๆนะตะวันออกตะวันตกนะคะ ทีนี้คำถามก็คือนะคะถ้าเราให้เด็กระบายสีเนี่ยในการเกิดของพายุเนาะมันก็จะเกิดความสับสน เพราะว่านิยามของตัวเมื่อกี้มันบอกว่าสีแดงคือแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอาจารย์นะนิยามของมันนะแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ดันไปอยู่ตะวันตกสุดเลยในแผนที่ นะคะไปอยู่ตะวันตกสุดเลยนะคะในขณะที่คำว่า พายุไต้ฝุ่นเนี่ยจะเกิดขึ้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ แต่ไปอยู่ฝั่งตะวันออกเลยนะนี่ขวาสุดนะฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นแผนที่นะคะ ดังนั้นนะเด็กก็จะเกิดความสับสนนะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันไปตะวันตกตะวันออกนะวิธีการแก้ก็คือนะต้องส่องนะคะอันนี้เป็นการทำงานของ Quiver นะคะขออนุญาตนะคะนะต้องใช้ AR เนี่ยส่องนะส่องเสร็จแล้วหมุน แต่เราต้องมาแฮกโดยการระบายสีก่อนนะคือเราต้องระบายสีให้เด็กก่อนว่าสีแดงเนี่ยก็คือบริเวณที่เกิดนะคะเฮอริเคนเนาะสีน้ำเงินคือไต้ฝุ่นแล้วก็สีเขียวคือไซโคลนนะคะพอหมุนเสร็จแล้วนะคะส่องเสร็จหมุนเสร็จนะคะก็ให้จุดแบ่งครึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงหน้า อาจารย์ดูนะ จุดแบ่งครึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเรานะคะ นิยามเป็นจริงทันทีนะเพราะว่า ขวามือคือตะวันออกเฉียงเหนือซ้ายมือคือตะวันตกเฉียงเหนือและสีเขียวคือตะวันตกเฉียงใต้นะคะเป็นนิยามทันทีเลยนะแต่ถ้าอาจารย์ดูข้างล่างถ้าเป็น2มิติเนี่ยมันจะผิดนิยามนะเพราะว่าสีแดงไปอยู่ตะวันตกสีน้ำเงินนะไปอยู่ตะวันออกสลับกันนะคือดูข้างบนนะข้างบนถูกนะคะนี่อันนี้คือแก้นี่ concept นะก็ต้องใช้ให้เขาเรียกว่าต้องดีไซน์นิดนึงนะดีไซน์นิดนึงในการนำไปใช้เพราะว่าถ้าช่วยได้นะเราคงไม่สามารถที่จะส่งลูกโลกให้เด็กได้เนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องหรือออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากที่ได้ลูกโลกแล้วลูกโลกก็ไม่ได้ระบายสีนะคะ ดังนั้นตัว AR จะช่วยให้เรียนได้ดีขึ้นนะคะหมายความว่าให้เด็กเนี่ย ถ้ามาอยู่ตรงหน้านะจุดแบ่งครึ่งเนี่ยนะอันนี้คือตะวันตกอันนี้คือตะวันออกก็เป็นไปตามนิยามที่อยู่ในหนังสือหรืออยู่ในก็เป็นนิยามทั่วไปนั่นแหละของพายุนะคะทีนี้ ก็จะสิ้นสุดแล้วนะคะนะจะสุดท้ายแล้วนะคะ Civilization ค่ะนะคะนี่เป็นแอปที่เกี่ยวข้องกับสังคมศาสตร์นะคะเป็นการเรียกร้องว่าอยากจะให้นะมี AR เกี่ยวกับสังคมไหมนะบวกกับวิทย์นะคะก็มีนะอันนี้เป็น มัมมี่นะคะนะหลายคนบอกว่าจะสะเดาะเคราะห์โดยการไปนอนในโลงศพเนาะก็โหลดแอปนี้นะคะแล้วก็ ขยายมัมมี่แล้วไปนอนทับนะก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์นะอันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนอันนี้ล้อเล่นนะคะก็ถือว่าเอาไว้ intro อะไรนะคะ เอาไว้ intro เกี่ยวกับเรื่องของครึ่งชีวิตของธาตุนะคะเพราะว่าการที่เราจะหาอายุของมัมมี่ได้เนี่ยนะส่วนใหญ่จะใช้วิธี carbon dating ก็คือการใช้การสลายตัวของ นะไอโซโทปกัมมันตรังสีนะของคาร์บอนนะคะ13 14นะคะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะจบแล้วนะสำหรับ AR นะคะก็คิดว่าคุณครูเนี่ยน่าจะได้นะคะแนวคิดเนาะเอาไปใช้ในห้องเรียนนะคะนะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ชอบเล่นนะคะชอบเล่นชอบอะไรที่มันเป็นแฟนซีหน่อยๆทีนี้สุดท้ายค่ะนะคะยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะขอนะคะแชร์นะคะ นะของเล่นอีกอันนึงนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะปึ๊บปั๊บ เป็นกล้องอีกมุมหนึ่ง มาแล้วนะคะปึ๊บปั๊บเนาะ อันนี้ก็ยาหมองยาดมออกไปก่อนนะคะ มีความเป็นกาแฟนะอ่ะ เดี๋ยวขอจัดแจงมุมก่อนนะคะ นี่เป็นมุมโต๊ะนะคะ อาจารย์คะเอกสารฉบับนี้นะคะได้อยู่ส่วนท้ายนะคะเห็นหรือเปล่าเอ่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะอยู่ส่วนท้ายของ นะ คู่มือที่ส่งไปนะคะเป็นโฮโลแกรมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมมีตัวอย่างเป็นแผนนะคะอยู่ในกิจกรรมนะคะวิธีการทำก็คืออาจารย์มีแผ่นใสเนาะ นะมีแผ่นใสแล้วก็ นะทับเข้าไปนะคะมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ตัดนะคะตัดตามมุมนะคะแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จะทำให้เราสามารถที่จะมองภาพสามมิติได้นะเดี๋ยวลองเล่นดูค่ะอันนี้ก็แนะนำให้ ลองเอาไปใช้ในนะคะวิชานะคะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการมองภาพสามมิตินะคะอาจารย์เปิดไปใน YouTube ก็ได้ค่ะ นะพิมพ์คำว่าโฮโลแกรมวิดีโอนะคะ มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะนะโฮโลแกรมวิดีโอเนาะแล้วก็เราสามารถที่จะนะคะ ให้นะตัวของวิดีโอเนี่ย นะมันขยายนะเต็มหน้าจอนะคะ แล้วเราก็นำ ตัวของ นะคะ ตัวของโฮโลแกรมนะคะอาจารย์จะเห็นด้านข้างเนาะมันจะมีภาพสะท้อนนะคะ ภาพสะท้อนอยู่นะคะเป็นภาพสามมิตินะคะอยู่ด้านในนะคะอยู่ด้านในของแผ่นโฮโลแกรมนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ นี่ก็สามารถที่จะนะไปชวนนะคะเด็กๆเนี่ย เล่นได้นะคะก็มีแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะที่แนบไปนะคะเป็นตัวอย่างของการใช้โฮโลแกรมค่อนข้างละเอียดเลยนะคะแต่ว่าคงไม่ได้ใช้ในวันนี้ทั้งหมดนะให้เป็นแนวทางนะคะให้อาจารย์ลองไปศึกษาแล้วก็ลองปรับประยุกต์ดูนะคะตัวของโฮโลแกรมนะคะคิดว่าวันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะสุดท้ายนะคะมีคำถามอะไรไหมคะ <laughs> เราจะได้รีบนะคะ นะสรุปนะคะของวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสำหรับกิจกรรม นะฝนจากฟ้านะคะเป็นกิจกรรม hands on นะคะ วิดีโอโฮโลแกรมเนี่ยก็อยู่ใน วิดีโอที่อยู่ใน Lifelong นะคะในวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตนะคะมีตัวอย่างให้ดูนะว่านำไปใช้ได้อย่างไรนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดจะสวยมากนะใช่ค่ะเพราะว่าเคยไปจัดนะเหมาะสำหรับกิจกรรมค่ายนะคะที่ค้างคืนนะทำกลางคืนหรือไม่ก็ ทำกิจกรรมนะใต้โต๊ะนะคะอาจจะเหมาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นงานที่แอสไซน์ให้เด็กไปทำที่บ้านนะคะช่วงที่ออนไลน์ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องมีตัวอะไรนะ ตัวอย่างเนาะ template นะของ นะ ตัวพีระมิดนะคะที่เป็นเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบ DIY นะประมาณนี้นะง่ายๆนะคะมี template ให้นะคะซึ่งคิดว่าหลายๆท่านน่าจะ เคยเล่นละนะคะแล้วก็แนะนำให้เป็นกิจกรรมที่ดูภาพ3มิตินะคะเป็นเชิงของ 3D นะคะโครงสร้างอะตอมโครงสร้างโมเลกุลอะไรต่างๆเนาะโอเคค่ะอาจารย์คะก็ ถือว่าอยู่กันมาอย่างยาวนานนะเกือบจะ4 โมงละนะแล้วก็ ฟังซะส่วนใหญ่นะแล้วมีกิจกรรมนะหลายๆอย่าง มีคำถามหรือข้อนะคะ ฝากอะไรไหมคะอาจารย์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอนะปิดนะคะ นะกิจกรรมในวันนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะช่วง9 โมงเหมือนเดิมค่ะอาจารย์คะ นะมีคำถามไหมคะ หลายท่านอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการเข้าไลฟ์ลองเนาะนะเดี๋ยวจะให้น้องนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยประสานไปนะแล้วก็ลองดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรทำไมเข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะค่ะวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ